สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องบริหารจิตใจครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่กรุณา ซับสไครบ์ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ และทุกการรับชม ทุกไลค์ สิ่งที่ผมนำมาคุยนี้ก็มันเป็นความรู้ที่ทุกๆท่านที่เข้ามาชมเนี่ยมีกันอยู่แล้วทราบกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ผมนำมาเล่าประสบการณ์หรือนำความรู้ที่ได้รับมามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเพื่อจะไป ชนกับอารมณ์ที่ท่านมีอยู่นะฮะจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะไปกระตุ้นนะฮะจิตใต้สำนึกของท่านให้เกิดความรู้สึกอยากปฏิบัติขึ้นมาบ้างหรือปฏิบัติในแนวทางตามหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าวางไว้แบบง่ายๆ ตรงๆนะครับอย่างเมื่อวานผมก็คุยถึงเรื่องอานิสงส์ของ ทอดกฐินนะอานิสงส์ทอดกฐินผู้ทอดก็ได้ผู้อนุโมทนาก็ได้ผู้ทอดหรือผู้อนุโมทนาก็มีอานิสงส์ไม่ต่างกันนะครับ ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าห้าร้อยชาติหมดจากความเป็นเทวดานางฟ้าก็มาเป็น พระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกห้าร้อยชาติหมดบุญจากการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิห้าร้อยชาติก็มาเป็น พระมหากษัตริย์ปกครองประเทศห้าร้อยชาติ หมดจากบุญการเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศก็มาเป็น มหาเศรษฐีห้าร้อยชาติหมดจากบุญมหาเศรษฐีก็มาเป็นอนุเศรษฐีอีกห้าร้อยชาติหมดจากอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติก็มาเป็นคหบดีอีกห้าร้อยชาติ เห็นไหมครับอานิสงส์ของการทอดกฐินในหนึ่งครั้งให้ผลสูงถึงขนาดนี้อันนี้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกล่าวเอาไว้นะครับก็ผมเห็นทีนะฮะจะอยู่กันไม่ถึงห้าร้อยชาติตั้งแต่เป็นเทวดานางฟ้าแล้วเพราะว่า ทุกคนก็มีความปรารถนาพระนิพพานจิตที่มีความปรารถนาพระนิพพานนั้นนะฮะเมื่อขึ้นไปเป็นเทวดานางฟ้า จิตวิญญาณที่มันเคลื่อนไปเนี่ย มันก็มีสัญญาความทรงจำตั้งแต่ครั้งเป็นมนุษย์มันก็ไปฟังเทศฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงอีกและพระพุทธเจ้าเทศยากซะที่ไหนล่ะครับ เทศนิดเดียวแล้วท่านทราบจริตนะฮะ เทศตรงจริต ท่านก็บรรลุเอาง่ายๆนี่ที่ผมพูดนี่รู้สึกจะง่ายนะครับแต่ถ้าท่าน ลองทำดูลองปฏิบัติลองตั้งจิตดูนะครับแล้วไปเป็นเทวดานางฟ้าเป็นอย่างไรบ้างก็อย่าลืมมาเล่าให้กันฟังนะครับ ก็เพียง การเป็นเทวดานางฟ้าแค่ชาติเดียวท่านก็บรรลุแล้วนะฮะไม่ทันได้ใช้บุญของการทอดกฐินหมด ท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานไปแล้วไม่ต้องกลับลงมาเกิดใหม่ เอาอันนี้นี่ ก็เป็นที่สุดนะครับอานิสงส์ นี่ยังไม่รวมถึงอานิสงส์จากการที่ท่านสวดมนต์ภาวนายังไม่รวมถึงการทำธรรมทานสังฆทานวิหารทานการให้ทานสัตว์การให้ทานคนการสวดมนต์ภาวนาสมาธิภาวนาวิปัสสนาภาวนาโอ้เยอะแยะมากมายนะครับที่ท่านผู้ชมมานั่งชมนั่งฟังผมอยู่เนี่ยท่านก็ปฏิบัติกันอยู่นะครับจะมากจะน้อยท่านก็ปฏิบัติท่านทุกท่านที่เข้ามาเป็นคนดีนะครับก็ผมก็อธิษฐานต่อคุณครูบาอาจารย์ไว้ในเมื่อผมเปิดช่องนี้ขึ้นมาผมก็ขอคุณครูบาอาจารย์กลั่นกรองนะฮะให้เพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยมีจิตใจรักในธรรมะปฏิบัตินะฮะมีจริตที่คล้ายคลึงกัน นะมีบุพกรรมเกี่ยวเนื่องกันมาในสถานภาพใดสถานภาพหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้ฟังกันรู้เรื่องทางนั้นฟังกันไม่รู้เรื่องครับเพราะของผมนี่ไม่ใช่แนวปรัชญานะครับผมก็นำประสบการณ์ มาพูดมาคุยมาแนะนำแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับการจะเป็นพระอริยเจ้า นะฮะก็เป็นกันแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละ นะฮะในการถือศีลปฏิบัติธรรมไม่ต้องอะไรมากไม่ยุ่งยากและไม่ชักช้านะฮะไม่อ้อมค้อม ว่ากันตรงๆทีนี้ปัญหาแรกเลยก็คือทุกท่านเป็นคนดีอยู่แล้วนะฮะแต่การที่จะเข้ามาปฏิบัติสมาธิภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาเนี่ยต้องมานั่งตั้งท่าขวาทับซ้ายตั้งกายตรงนะฮะ มือขวาทับมือซ้ายเท้าขวาทับเท้าซ้ายท่านก็คงไม่อยากจะทำนะฮะจุดเริ่มต้นมันเหนื่อยมันยากตรงนี้แหละเพราะความไม่เคยชินแต่ถ้าหากท่าน ยังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ยังไม่อยากที่จะต้องมานั่งตั้งท่านะครับท่านนอนทำไปสิครับ ถนัดภาวนาก็ภาวนาไปทำไปแบบคนขี้เกียจนะฮะก็แบบผมนี่แหละผมก็ขี้เกียจผมก็พูดตรงๆนะครับไม่อ้อมค้อมผมก็นอนภาวนาบ้างนั่งบ้างแล้วแต่อารมณ์แต่จิตผมจะไม่ให้ว่าง นะฮะคือไม่ให้ว่างนี่ไม่ใช่ว่าฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็ต้องไม่ให้ฟุ้งซ่านด้วย ไปฟุ้งในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ไปฟุ้งในเรื่องของวิปัสสนาญาณพิจารณาโลกพิจารณาธรรมนะฮะข้ออัดข้อธรรมอะไรต่างๆที่เราชอบแต่ถ้าท่านไม่ชอบที่จะคิดพิจารณาแบบนี้ท่านก็จับภาพที่ท่านชอบเป็นภาพพระ แต่ผมนิยมจับภาพพระพุทธเจ้านะครับจับไปเลยครับเป็นเป็นภาพห่มจีวรสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่จับภาพนี้ไปนอนก็นึกเห็นตื่นมาก็นึกเห็นเห็นจากภาพจีวรธรรมดากลายเป็นจีวรแก้วใสประกายพรึกโอ้อันนี้ยิ่งดีนะครับถ้าท่านทำได้แล้วท่านอย่าลืมบอกมานะครับ อารมณ์ของของเราเนี่ยในการทำสมาธิด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนั้นนะฮะให้มันอยู่ในขอบเขตของกรรมฐานสี่สิบ หรือรวมถึงสติปัฏฐานสูตรด้วยเป็นสี่สิบเอ็ด นะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งตามจริตตามใจที่เราชอบอย่าไปบังคับกะเกณฑ์การนั่งภาวนาจะต้องนานเท่านี้เท่านั้นการนั่งนานไม่ใช่ว่าจะเราจะเก่งหรือจะบรรลุหรอกครับเอาตามที่ใจเราสบายๆในที่สุดแล้วนะฮะจะปฏิบัติบังคับแค่ไหนก็แล้วแต่มันมาบรรลุตรงที่ใจสบายนี่แหละครับ นะส่วนผมเองก็มาใจสบายมันก็มาเห็นณตอนสบายนี่แหละนะครับก็เจอประสบการณ์ตรงนี้มาแต่ท่านอื่นก็อาจจะถนัดในการบังคับตัวเองก็ลองดูครับลองปฏิบัติดูสิ่งที่ผมพูดมาท่านก็อย่าอย่าเพิ่งเชื่อซะเลยทีเดียวท่านก็ลองฟังแล้วแล้วก็ลองไปทำดู จุดแรกที่ปฏิบัติธรรมสมาธิเนี่ยมันยากมันยากครับในจุดตอนแรกเราก็นึกภาพเอาตามที่เราชอบตามจริตที่เราชอบนะครับจริตเราชอบแบบไหนเอานึกภาพเอาก็ได้ นอนภาวนาเอาก็ได้ วันไหนอยากนั่งก็นั่งไปไม่บังคับการนะฮะไม่กะเกณฑ์ไม่บังคับจิตมันเกินไปไม่หักโหมจิตใจ ก็ทำไปแบบนี้ครับทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปหวังผลอะไรนะครับการหวังผลนี่มันกลายเป็นอารมณ์นิวรณ์ ในขณะปฏิบัตินะฮะเราก็วางอารมณ์นิวรณ์ไว้ชั่วคราว แต่ถ้าเราวางได้ตลอดชั่วชีวิตก็ดีสิครับมันก็เป็นอรหันต์ไปแล้วนะฮะ ก็จุดแรกมันยากก็หันมาลองมาทำแบบผมดูก็นำประสบการณ์ตรงนี้มา พูดมาคุยกันนะ ส่วนท่านที่ปฏิบัตินะหลายๆท่านที่ปฏิบัติไปแล้วลมหายใจมันหายนะฮะตัวมันหายนะฮะ ภาพนิมิตนั้นยังอยู่ไหมนะฮะ ก็ทรงภาพนิมิตนั้นไว้ให้นานที่สุด เมื่อทรงภาพนิมิตนั้น จับกสิณกองใดกองหนึ่งนะฮะหรือจะเปลี่ยนเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็ได้นะครับ เล่นอากาสานัญจายตนะไปเลยนะครับเป็นยังไงยากไหมล่ะครับไปไปไปมามาเดี๋ยวจับ อากาศเป็นอารมณ์ นะฮะเดี๋ยวเผลอๆท่านทะลุไปเป็นอรหันต์อีกอยู่ไม่ได้ต้องตายก่อนนะครับถ้ากลัวตายก็อย่าเพิ่งไปเล่นสมาบัติแปด <laughs> วันนี้มันเป็นวิธีการลัดแล้วก็ไม่ได้ข้าม จุดสำคัญอารมณ์วิปัสสนาเขาไม่เอากันเยอะเขาเอาตัวใดตัวหนึ่งเมื่อเข้าใจโลกแล้วใจมันวางพอใจมันวางแล้วมันก็ไปเองแหละครับ มันไปแบบสบายๆด้วยความเข้าใจเรา ต้องต้องรู้นะครับว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้เรา ทำอะไรต้องการในข้อธรรมปฏิบัติแต่ละอย่างเนี่ยท่านต้องการอะไรท่านสื่อถึงอะไรนะครับถ้าเราเข้าใจจุดประสงค์ของท่านแล้วเนี่ยอย่างอื่น จิบจิบนะฮะชิวๆสบายๆนะฮะวันนี้ก็มาพูดคุยกันแบบชิวๆสบายๆเหมือนกันนะฮะท่านที่ปฏิบัติอยู่นะฮะมีความสงสัยอะไรก็สอบถามกันได้นะครับก็ทรงอารมณ์ ของเราไปเรื่อยๆอย่าเร่งรีบไม่ต้องมุ่งหวังแต่ควรเร่งรีบในการปฏิบัติเท่านั้นเองนะครับ อารมณ์เริ่มต้นตอนแรกพอทำเข้ามาสักสองวันสามวันเจ็ดวันเดี๋ยวมันจะชินพอชินปั๊บมันเกิดอาการ ติดพฤติกรรมเสพติดพฤติกรรมนะฮะพอเสพติดพฤติกรรมจิตมันก็จะค่อยๆลดการพยศนะฮะแรกๆจิตพยศนะฮะมี อีโก้อัตตาตัวตนเยอะแยะนะฮะ แต่อย่าไปคุยข่มใครอย่าไปทับใครนะครับเขาพูดอะไรมาเราก็ฟัง ฟังเสร็จแล้วนำมาคิดพิจารณาเขาว่าเราเลวก็มันเรื่องของเขาเราดีสักอย่างนะครับและและในที่สุดนะใครจะว่าเราเลวยังไงก็แล้วแต่ในที่สุดโลกจะเห็น จากมาตรฐานที่เราปฏิบัติอยู่ว่าเราดีแล้วเลวอย่างไรนะครับและสิ่งสำคัญเลยก็คือ ท่านพญายมราชท่านจับตาเราอยู่เทวดาพระภูมิท่านก็จับตาเราอยู่ฟ้าดินนะฮะที่เขาเรียกกันว่าฟ้าดินมีตานั่นคือเรื่องจริงนะครับ ก็คลิปนี้เราคุยกันแค่นี้ นะฮะเรามาพูดคุยกันว่าจุดแรกที่จะเข้ามาแล้วเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเมื่อปฏิบัติถึงจิตจุดหนึ่งเนี่ย จะไปต่ออะไรหรือจะจับอากาสานัญจายตนะก็คือจับอากาศไปด้วยรูปมองรูปพระพุทธเจ้าไปด้วยจับกสิณกองที่ชอบไปด้วยนะครับ เล่นสมาบัติแปดซะเลย <laughs> พูดเล่นนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักกันก็ลองไปฟังคลิปเก่าๆดูบ้างนะครับว่าผมทำอะไรก็ผมก็ เป็นคนธรรมดานะครับเหมือนกับทุกๆท่านนะครับบางทีความดีผมอาจจะน้อยกว่าท่านในอดีตความเลวผมอาจจะมากกว่าท่านนะครับแต่คนเรานะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งบุพกรรมต่างๆอกุศลกรรมเข้าแทรกบ้างกุศลกรรมเข้าแทรกบ้างเมื่อใดที่กุศลกรรมเข้าแทรกก็จะสำนึกได้จะกลับเนื้อกลับตัวกันได้นะครับคนเรานะฮะ ไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายไปตลอดชีวิตคนเราไม่ใช่ว่าจะดีไปตลอดชีวิตแต่ถ้าดีตลอดชีวิตได้ก็ดีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับขอทุกท่านมีความสุขโชคดี มีความสมหวัง สวัสดีครับ